นิทานเรื่องการเดินทางไกล ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ การเดินทางไกล ทุกวันหลังเลิกเรียน แพมและเดวิดมักไปทำการบ้านที่ทะเลสาบ พวกเราชอบทำการบ้านใต้ต้นไม้ ริมทะเลสาบ เพื่อที่จะได้พักผ่อนหย่อนใจด้วยการมองดูทะเลสาบและท้องฟ้า พวกเขากำลังทำรายงานวิชาวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม พวกเขายังไม่รู้ว่าจะทำรายงานหัวข้ออะไรดี เลยได้แต่นอนแหงนหน้าดูท้องฟ้า ทันใดนั้น เดวิดก็เห็นนกฝูงหนึ่ง บินผ่านเหนือหัวเขากับแพมไป ดูนั่นสิ นกนางแอ่น พวกเราไม่ได้เห็นนกนางแอ่นกันมานานแล้วนะนี่ เดวิดพูดอย่างตื่นเต้น ไม่ใช่ซะหน่อย เราไม่ได้เห็นพวกมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วต่างหาก เธอรู้ไหมล่ะเดวิด ว่าทำไม แพมถาม ไม่รู้หรอก ทำไมล่ะ พวกมันหายไปไหนกันมา เดวิดถามด้วยความสงสัย ก็ในฤดูหนาว พวกมันต้องหนีจากความหนาวอันจากซีกโลกเหนือ แล้วบินมายังที่ที่มีความอบอุ่นอบอุ่นกว่าไง แพมบอกเดวิด อ๋อ นึกออกแล้ว ที่เรียกว่าอพยพย้ายถิ่นใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว แพมตอบ แล้วก็ไม่ใช่แค่นกนางแอ่นนะ แต่พวกนกกระเต็นก็อพยพย้ายถิ่นเหมือนกัน แล้วนกชนิดอื่นอีกหรือเปล่า เดวิดถาม ก็ต้องมีสิจ๊ะ พวกนกล่าเหยื่ออย่างนกอินทรี นกเหยี่ยว และนกแร้งก็อพยพย้ายถิ่นกับเขาด้วย แพมพูดอย่างคนมีความรู้ อ๋อ พวกเป็ดก็เหมือนกัน เกือบลืมไปแน่ แพมพูดเสริมพร้อมยิ้ม พวกมันอพยพย้ายถิ่นเป็นฝูงเหมือนนก นางแอ่นนั่นแหละ น่าทึ่งมากเลยนะนั่น พวกมันเดินทางไกลขนาดนั้นได้ยังไงนะหือ แพม แล้วเธอรู้เยอะขนาดนี้ได้ยังไง เดวิดถามด้วยความฉงน